มา แบกน้ำหนักเมื่อยุคก่อนไม่ได้เพราะนักมวยก็พอจะเป็นมวยกันนะครับซ้อมที่เมืองไทยนี่ยกหนึ่ง นะครับแม่อ้าว อันนี้ไม่แน่ไม่มีอะไรครับก็ยังอ้าวมีอาการขาได้ดีครับ โอ้ย ที่ว่าไม่มีอะไรโอ้ย เป็นยังไงครับมา อาการได้ดีครับ ยังไม่ถึงนาทีครับ ชูโตซาโตะ ลงไปไหน อ๋อครับตี๋ใหญ่ อ๋อโดนขาอาการไม่ดี อ๋อครับ ตี๋ใหญ่ ยังไม่เจ็บตัวเลยครับ ลงไปนอนไปทันว่า นะครับก็อาการที่แรกผมก็คิดว่าไม่มีอะไรโดน